สวัสดีครับพี่น้องครับ มาต่อน้ำใส่สวนกันนะครับ วิถีบ้านสวนครับพี่น้อง บ้านผมนะครับ บ้านเกิดนะครับ บ้านของแม่นะครับ ลูกไก่ป่าฟักแล้วครับ แม่หนึ่งครับ นี่นะครับพี่น้อง วิถี ขออภัยนะครับ กล้องผมไม่ดี วิถีบ้านสวนครับพี่น้อง อันนี้ต้นหม่อนนะครับ หม่อนบุรีรัมย์นะครับ ต้นสูงใหญ่นะครับ ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ เพิ่งต่อน้ำมาถึงนะครับ ข้างหลังบ้านนะครับ ตอนนี้ประหยัดงบครับ งบประมาณไม่พอนะครับ ก็เลยห้อยวาล์วทิ้งไว้นะครับ เอาไว้เปิดลากสายยางครับพี่น้อง ตรงไหนไม่ถึงเราก็ต้องดูแลตัวเองไปก่อนนะครับ ตามสภาพ อันนี้มะนาวมุมนี้นะครับ เพิ่งให้น้ำเมื่อตะกี้ครับพี่น้อง เป็นมะนาวแป้นนะครับ แป้นโบราณนะครับ อยู่ข้างหลังที่ไก่เขาไข่นะครับ เพิ่งทำความสะอาดเมื่อสักครู่นี้ครับ นะครับ ตัดต้นผักชายาออกไปนะครับ อันนี้ก็จะตัดแต่งกิ่งอีกนะครับ ในตะไคร้ครับ เพิ่งให้น้ำเมื่อตะกี้ครับพี่น้อง ช่วยชีวิตน้องครับ ฝรั่งไส้แดงนะครับ พอเรามีน้ำอะไรก็สดชื่นนะครับ ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับ อันดับแรกผมจะปลูกอะไรนะครับ สิ่งที่จำเป็นใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็คืออาหารนะครับ เราต้องกินต้องใช้นะครับ ผมก็โรยกะเพราไปก่อนแล้วนะครับ เอากะเพราโรยนะครับ แล้วก็เอามะเขือพวงนะครับลง เอาพริกนะครับ เอาพริกมาลงนะครับ ฝั่งทางโน้นนะครับนายห้อยกำลังเอาควายมาลงนะครับ เป็นวิธีบ้านผม เหลือต้นมะนาวอีกต้นหนึ่งนะครับ มุมนี้ยังรกอยู่นะครับ เหลือต้นมะนาวอีกต้นหนึ่งยังไม่ได้ต่อน้ำใส่นะครับ ถ้าเรามีพริกมีมะเขือมี เครื่องครัวนะครับ เราก็สามารถเก็บไปขายได้นะครับ มุมนี้ยังไม่เคยมานะครับ ก็อยู่ติดหลังบ้านเลยนะครับอยู่ใกล้ต้นเฟื่องฟ้า มะนาวนะครับ อันนี้ผักคา ผักคา แก้ไขนะครับ ลาวเขาเอิ้นผักขานะครับผักคนไทยเรียก ผักชะอมนะครับ อยู่ติดไม้พยุงนะครับพี่น้อง ชะอมนะครับ นี่ยังไม่ได้ตัดแต่งนะครับเพราะว่าระบบน้ำเราไม่ถึงเราก็เลยไม่ค่อยมานะครับ มาแต่หน้าฝนก็รกแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ความกว้างพอสมควรนะครับ ผมจะเอาพืชที่ปลูกง่ายมาลงก่อนนะครับ อะไรปลูกง่ายครับก็มี มะเขือพวงนั่นแหละครับง่ายที่สุดแล้ว ครับ กับมะเขือเปราะนะครับมะเขือเปราะก็ปลูกยากนิดนึงนะครับอย่าว่าง่าย ผมจะปลูกไอ้มะเขือขืนนะครับ ของบ้านๆนะครับเนื่องจากผม ชอบกิน แกงข้าวคั่วหรือแกงอ่อมนะครับ ทางสุรินทร์เขาเรียกแกงข้าวคั่วนะครับ อ่อมกับไก่ป่าครับพี่น้อง เราก็ทำที่ดักไก่ป่าไว้นะครับไก่ป่าของเราเองดักในสวน แล้วก็แกงข้าวคั่วนะครับน่าจะมีความสุขนะครับ น้ำก็จะต่อมาเรื่อยๆครับ ค่อยๆต่อ ท่อสี่หุนผมซื้อเมื่อวานนะครับ ราคา แบบหนานะครับปลายบาน ท่อนละ45 บาทนะครับ ข้อต่อนะครับสี่หุนตกประมาณตัวละ10 บาทนะครับ ส่วนวาล์วนะครับมีเป็นวาล์วแบบเกษตรนะครับ วาล์วเกษตรก็ถูกหน่อยนะครับเนี่ยตัวละ20 บาทนะครับพี่น้อง ครับถ้าวาล์วตาช้างก็ประมาณ45 บาทนะครับ ก็ คุณภาพความแตกต่างของ ถ้าใจผมว่าก็ เหมือนกันนะครับของแพงก็ ของแพงก็ พังได้เหมือนกันนะครับผมใช้วาล์วที่วาล์วจุดที่ตรง ที่ผมต่อโซลาร์เซลล์นะครับ วาล์วตัวใหญ่2 นิ้วนะครับ ปีกว่าก็ เสียเหมือนกันครับ ก็เลย แนะนำพี่น้องว่า ควรจะเป็นวาล์วเกษตรนะครับที่เราใช้ในสวนนะครับ เพราะพวกนี้เนี่ยแพงเท่าตัวนะครับ วาล์วเกษตรก็อายุประมาณปีกว่าเหมือนกันถ้าเราไม่โดนไม่เหยียบไม่ย่ำก็ น่าจะเกือบ2 ปีนะครับ อันนี้มะเขือพวงนะครับ ได้น้ำก็เริ่มออกดอกแล้วครับโซนฝั่งนี้ ฝั่งที่สวนอีกสวนก็ สวยแล้วนะครับฝั่งโน้น จะเป็นไร่น้ำนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะมีหนาม อันนี้มะกรูดนะครับได้น้ำสปริงเกอร์นะครับ อันนี้พริกนะครับ อันนี้พริกที่ผม กล้าไว้วันก่อนนะครับผมก็โรยๆปกติธรรมดานะครับ เดี๋ยวพามาดูมุมนี้นะครับ ตัวนี้สปริงเกอร์จากตัวนี้นะครับ นี่ โปยเซียนน้องสาวปลูกไว้ อันนี้พริกนะครับเราก็โรยแบบนี้เลย ให้มันงอกสวยๆก่อนเราค่อย เอาไปลงนะครับ อันนี้ พริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูซองนะครับ ที่เม็ดเล็กๆนะครับ ผมเพิ่ง โรยไปเมื่อ2 วันก่อนนะครับ เนี่ยครับงามแล้ว ของกินนะครับผมทำของกินอย่างเดียว ไม่ทำอย่างอื่นนะครับ มนุษย์ต้องกินอาหารนะครับ อันนี้ก็ได้น้ำแล้วครับเริ่มแทงหน่อแล้ว นี่เหลือโซนฝั่งนี้นะครับ ด้วยงบประมาณก็จะเป็นเดือนหน้านะครับพี่น้อง ทำไม่จบไม่สิ้นนะครับปลูกไว้เยอะ เวลาต่อน้ำก็เป็น อะไรที่มีความสุขครับก็มีงานทำไปเรื่อยนะครับผม อันนี้โซนฝรั่งกิมจูนะครับกระรอกก็จะมามุมนี้แหละครับนะ ถ้าไม่มีคนหอก็เป็นอาหารกระรอกนะครับก็เลี้ยงไว้ดูนะครับ เลี้ยงไว้ดูอย่าไปคิดมาก นี่ครับดูตะไคร้นะครับ เดินไปมือก็รูด เม็ดกะเพราไปนะครับ ไปโรยตรงสปริงเกอร์นะครับ ถ้าเขาขยันก็ไปขายเอานะครับ2 บาท 3 บาท 5 บาท 10 บาทนะครับ หรือถ้าขยันก็ทำแกงไปขายนะครับ ดูเจ้าไก่ป่าแม่นี้นะครับ หนังยังไม่ฝักนะครับ ไก่ป่าผมเต็มทุ่งนะครับลอดมา ที่เดิมนะครับ เอากะเพรามาโรยนะครับ โรยเข้าไปพี่น้อง โรยเข้าไป อะไรงอกก็เอา เหมือนที่ผม พูดไว้นะครับ ปลูกพืชยังไงดีและง่ายที่สุดนะครับ คำตอบก็คือ เอาเม็ดนะครับโปรยเลยครับ หรือถ้าขยันก็ขูดลงนิดนึงนะครับเอาเม็ดเข้าฝังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ป่าหรือเป็นไม้อะไรก็ตามนะครับประหยัด และก็ง่ายกว่าเราเยอะนะครับ เหมือนเขาปลูกยางพารานะครับ ยางพาราเนี่ย เจ๊กนะครับแถวอำเภอปราสาทเนี่ยครับ แถวที่เขามีที่อยู่ แถว เขต ชายแดนนะครับที่เขาจับจองไว้นะครับที่เขาซื้อ ชาวบ้านนะครับซื้อเยอะๆ เขาซื้อเม็ดยางพาราเนี่ยแหละครับ ไถแล้วเขาก็ โรยครับหลุมละ 4-5 เมตรหลุมละ 4-5 เมตรนะครับ ตัวไหนงอกก็เอานะครับบางคนเขาหว่านเลยครับ พอ ต้นงอกนะครับ ต้นงอกยาวสูงขึ้นนะครับ เขาก็จะไถนะครับไถให้เป็นแถวนะครับ นี่คือเทคนิควิธีการนะครับ พี่น้องมี ความรู้มีความคิดก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนนะครับ เอาแบบเชิงสร้างสรรค์นะครับ ใครชอบสไตล์นี้ ผมก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับนะชีวิตประจำวัน หลังภารกิจหน้าที่ราชการนะครับก็จะ อยู่ สวนนะครับ ทำไปทีละจุดละจุดนะครับพอน้ำถึงไหนนะครับ คนในบ้านเราก็เริ่มเดินมานะครับ ผมจะทำวิธี ปลูกพืชปลูกผักไว้นะครับให้เขาเดินมาเก็บนะครับเขาก็จะดูนะครับไปไปมามาก็เป็น ความเคยชินนะครับ ที่เขาต้องเดินดูรอบบ้านนะครับ แล้วก็ทำงานสวนก็แก๊กๆนะครับ ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ค่อยๆทำนะครับเดี๋ยวมีมากเองนะครับ บ้านเรามีวัวมีควาย มีไก่มีหมู นะครับมีแพะนะครับ มีปลา ก็ไม่จำเป็นต้องออกไป ข้างนอกนะครับ ไปเสวนาไร้สาระนะครับ เราก็อยู่กับสวนเรานะครับไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นนะครับ เศรษฐกิจมันจะขึ้นจะลงก็ช่างมัน เรามีปลากินเรามีไก่กินนะครับเรามีผักกินนะครับ ไม่ได้สนใจโลกนะครับเพราะโลกไม่ได้สนใจเรา เจ้าไก่ป่า พากันหากินตามทุ่งนะครับ อะไรไม่มีเราก็หาให้มันมีนะครับ ป่าแท้เราเลี้ยงแล้ววันนี้เราก็เอาผสมไก่บ้านนะครับ มันก็อยู่เองของมันนะครับมันก็หาไข่ไปทั่วนะครับ เสียงกระตักกระตักฝั่งโน้นนะครับ คลิปผมไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นบรรยากาศบ้านๆอีสานนะครับเล่าเรื่องราวของ ลูกอีสานนะครับ ไม่มีป่าไม่มีเขาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งสวนของลูกชายนะครับก็เป็นป่านะครับ ผมก็จะวิ่งเที่ยว ดูแลทุกที่นะครับ เป็นคนชอบทำงานนะครับแต่ไหนแต่ไรก็ชอบทำงาน ชอบอยู่ตามทุ่งตามไร่ตามนานะครับ ไม่ค่อยมีเพื่อนฝูงเขาคบครับโดดเดี่ยวตัวเอง ทำงานแบบนี้ นั่นไก่ป่าทับแล้วครับ ทับแล้วพี่น้อง ทับตะกี้นะครับ นี่แหละครับวิถี พอเรามีป่าเยอะๆนะครับไก่เขาก็เยอะๆเองนะครับ ตัวนี้เป็นฝรั่งกิมจู2นะครับพี่น้อง ผมซื้อมา 4-5 ต้นในกลุ่ม ขายฝรั่งนะครับ ก็เหลืออยู่ต้นเดียวนะครับ ไอ้ที่ข้างในขาวๆนะครับไม่ใช่กิมจูนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เขาเรียกนะครับ จำไม่ได้ ถ้าอ่านเห็นชื่อก็จะจำได้นะครับ ก็อยู่แบบนี้แหละครับเนี่ย ขนาดมอนยังปลูกนะครับคนอื่นเขาไม่ปลูก ผมเนี่ยรำลึกอดีตนะครับ สมัยเมื่อก่อน เด็กน้อยนะครับ แม่เก็บใบหม่อนนะครับเป็นหม่อนใบเล็กๆนะครับเลี้ยงไหมนะครับ อันนี้ก็เลยมาปลูกไว้ ลูกมัน ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับ ที่เขาพัฒนาตามศูนย์หม่อนไหมนะครับ ลูกก็จะใหญ่หวานนะครับก็ ปลูกไว้นะครับรอบๆสวน ผมมีประมาณ หลายร้อยต้นนะครับก็ปลูกเรียงรายรอบๆสวนนะครับ เวลาเดินทำงานไปเวลาลูกมันสุกก็ เก็บ ใส่ปากนะครับชิมไปเรื่อยนะครับเนี่ยเป็นวิถีชีวิตผม นะครับ ผลไม้รอบสวน อันนี้ตรงนี้เดี๋ยวก็จะตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งให้ต้นเตี้ยๆนะครับ ครับ อันนี้เอาไว้หลบแดดก่อนนะครับ ให้ไก่มันหลบแดดก่อน ทำไปเรื่อย แต่งไปเรื่อย เดี๋ยวก็สวยเองนะครับ อย่างอื่นไม่มีช่างมันนะครับ เวลาเราว่างจากดูวัวดูควายดูไก่แล้วก็เดินเข้าสวนนะครับ นี่แหละวิถีชีวิตผมนะครับ ดอกไม้ เฟื่องฟ้านี่มีประมาณน่าจะเป็น 100 ต้นนะครับ ปลูกไปทั่วนะครับ ดูพี่น้องดูนะครับ เนี่ยครับ ไกลสุดเนี่ยเดิน 50 เมตรนะครับ ต้องเจอดอกไม้ต้นหนึ่งนะครับ เหมือนกับหม่อนนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ เดินไปเสพบรรยากาศดอกไม้ไป เนี่ย ว่างก็มาโม้ให้พี่น้องฟังอย่างนี้แหละครับ ไม่มีอะไรที่เป็นรูปแบบนะครับ ไม้ทางอีสาน พืชผักสวนครัว ก็เน้นไว้กินไว้ก่อนนะครับ เน้นเจ้าของกินไว้ก่อนนะครับ ตามหลักพ่อหลวงนะครับ ตามหลักพอเพียงนะครับ อะไรดีก็ดีกับตัวเราก็ปลูกไว้ก่อนนะครับ ทำไว้ อะไรที่จำเป็นรองลงมานะครับ ก็เอาไว้ทีหลังนะครับ โซนฝั่งนี้ยังไม่ค่อยมีสวนยางนะครับ เพราะว่าหน้าดินมันตื้นครับพี่น้อง ปลูกอะไรก็ไม่สวยนะครับ ก็เลยเป็นพืชผักสวนครัว เป็นปลูกหญ้าเลี้ยงวัวไปนะครับ นี่แหละ ลูกอีสานนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตทักทายพี่น้องแค่นี้นะครับ พี่น้องเข้ามารับชมนะครับ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนนะครับ เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ ในเชิงให้ความรู้นะครับ ให้แนวคิดแลกเปลี่ยนนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ